สวัสดีกันด้วยครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมบอลเกมหนึ่ง ที่เพิ่งเคยเล่น <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับ คุณโด ผมเล่น
นะครับผมกำลังจะเล่น
<laughs>
แล้ว
เอาเอาเล่นดิ อ่ะไปเตะกัน
ไม่ได้มันกดไม่ได้ นะครับ ตอนนี้ผมก็มีตัวที่
ดีนักเตะ ก็มีตัวที่ ถือว่าเก่งเลย
แบงค์ผมก็ไม่ค่อยเยอะ มีแค่สิบสิบ แบงค์ก็มีแค่สิบ
เนาะ ก็มาเล่นกันเลย
นะครับ เราก็จะมีอยู่กับเกมบอล เราเล่นเราเล่นสนามนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะโชว์สนามให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย
รอมันโหลดครับ รอมันโหลดแป๊บนึง
ไอ้เราบอกโอ้เมื่อไหร่จะมาวะ
ใจเย็นร้อน เอ้ยนี่แหละครับ สนามที่ผมจะแข่ง นี่ครับทีมผม ที่โชว์ป้ายอยู่ครับ มันเด็ดเด่นมาก อลังการ ไม่รู้นะครับ ว่าจะแพ้หรือจะชนะ แต่ที่รู้ๆผมเล่นเก่งกว่าใครในโลก
ผมครึ่งหลัง เขาครึ่งหลังเองครึ่งแรก
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โอ้โหแย่งไม่ได้ครับโอ้ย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 ผมสีดำนะครับ ถ้าผมแย่งไม่ได้ก็อย่าชมนะครับ
<laughs> ให้ชมผมดีกว่า
นี่ครับ นี่ เอาเอา ผมกดผิดครับไอ้สตาร์ล็อกกดไปเลย วิ่ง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  ผมเร็วกว่า แต่ผมแรงเยอะน้อยกว่าเขาครับ ผม ผมเร็วกว่า แต่ผมแรงน้อยกว่าเขา นั่นแหละครับ เขาเรียกมีกล้าม แต่ไม่ แต่แต่อ่อนแอ นี่ ตึบตึบตึบแย่ง แย่งได้ไหมแย่งได้ครับโอ้โหเอาเอา
โอ้ยแย่งได้แล้วส่ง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 
เอ้ย นี่ครับ ตอนนี้ผมส่งโคตรสวยแต่รวยโคตรสี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งครับ
ส่ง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 
ส่ง ส่ง ส่งอีก ส่ง ส่ง วิ่งเอา
โอ้
โอ้ย ผมวิ่งเตลิดครับ ลืม
<laughs> วิ่งเตลิดเฉยเลยอ่ะ
ผมไม่ได้วิ่งเตลิด ตอนนี้กำลังแย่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 งได้คือเดิม
อ้าว
ผม ผมทำออก
มาเร็วมาเร็ว อ่ะ
นี่ครับ นี่
เปลี่ยนผู้เล่น
เป็นผู้เล่น
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ทำออกสลับกันยังไง นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ครับ
เอ้ยตัวไหน โอ้
นี่ครับ ดูครับเพื่อนผมมันเล่น ดูมันเล่น ดูมันเล่น นี่
มันเลยไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อย่าดูเจอโชว์สเต็ปนะ
มาดิ
อย่า อย่าไปกดอย่างนั้น มันฟาว มันฟาว มันฟาว
อ้าว โอ้ เกือบเข้าประตูตัวเอง
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปเทปเมื่อกี้เพื่อนผมมาเล่น มันเล่นปัญญาอ่อนมาก
หิว
เกือบนะครับ เกือบ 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 ผมจะส่งให้คนใกล้ๆก่อน
โกงมึงดิผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
คน ผู้หญิงนะครับ นี่ครับโอ้โหสตาร์ล็อกครับพาล็อกพาล็อกพาล็อกชื่อชื่อสมสตาร์ล็อกอืมอืมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยสตาร์ล็อกไม่เออดีดีครับดีครับมันมันนั้นมันแหลกมันแหลก อ้าวอ้าวมันบอกมึงจะมึงจะหลอกกูนานไหม มา อ้าวอุ้ยอุ้ย มันจะแย่งไม่ใช่ง่ายนะน้อง ไม่เล่นโหดที่ผาย
โอ้ อดไม่ได้
โกรธโกรธเอาผมจะเอาใบเหลืองนะครับ เฮ้ย โกรธผมโกรธ อืม เดิบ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 ผมเล่นเหมือนขอบสนามไหม ไม่เหมือนเนาะ
สำหรับท็อปเทนวันนี้อะตอนนี้พี่เราได้ใส่สปีดเร่งไปแล้ว
อื
พี่เขาได้ตรงมาที่โกแล้วครับและนี่ก็คือโกยอดเดียว
มแล้วก็ยิง ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมอ้าวมันแย่งกัน วิ่งลงไปสตาร์ล็อกเจอ้ใบเหลืองครับ
โอ ไม่เจอครับไม่เหลือ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอฟ้าพี่เฉยไม่เจอ
อ๋อ
อ๋อนี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบอลฟุตบอลสองพันสิบสามนะครับ
ฟุตบอล
อันนี้อัดคลิปมานานแล้วนะครับเนี่ย
ชื่อ
อัดมานานแล้ว
ไอคิโม
ตอนนั้นผมผมเพิ่งเกิดล้อเล่นครับ นี่เป็นไงคนเพิ่งเกิดอ้าว
อ้าวแล้ว
ภาคครึ่ง มันไม่ทันใจสมอยากผมเลยนี่ครึ่งหลังก็จะโชว์สเต็ปเทพแล้วนะครับ ทึบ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 ทุบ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 
โดนโดนพระเจ้าอ่อนหรือเปล่าวะ
โอ้โห จ่อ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 อ้าวโอ้ยถูกเขาแย่งได้ไง ดูดูดู
แต่บอกว่าสเต็ปเทพไง
เอาสเต็ปเทพมันเป็นอย่างนี้ ต้องรอให้เครื่องหายแหลกนะครับ เออเอาไงเอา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  หลงหลงมันเข้าสองผมเข้าสี่ครับ อืมอืมอืม
นี่ไม่ได้เข้าสักลูกเลย
อืมนอน
ลงดิ
แรงสปีด เอ้ยเอาเอาเอา ขอโทษครับ
เพิ่งมาจากไหน
ผมไม่ชอบส่งให้ใครผมหวง ถ้าผมส่งผมให้ผมคนอื่นเดี๋ยวผมจะนั้น ผมผมจะหลุด มาแล้วมาแล้ววิ่งมาอย่างเท่สเต็ปสเต็ปพูดนี่ครับเป็นไงอ้าวอ้าวอ้าว มึงมึงแย่งเหรอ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  อือหือไม่เข้าประตูข้าหรอกประตูข้าเหนียว
ใช่ประตูแล้วเดี๋ยว
เป็นผู้หญิงซะด้วย
เหรอ
ใช่แล้ว
ชื่อประตู
นี่คนแย่งไอ้สามสิบสามนี่เป็นตุ๊ด เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด วันนี้ผมเป็นหวัด
โอ้เข้าโอ้ว้าไม่เข้า
ประตูผมไม่โชว์สเต็ปเทปเพราะเขาเป็นปิสเตอร์เช็ค
มีจะเช็คว่าอะไร
เขาคนนั้นเป็นปิสเตอร์เช็ค นี่ครับส่งอย่างแรงโอ้โหเป็นไงประตูผมยิง อันนี้ก็จะเล่นโชว์สเต็ปเทพบอลโลก ส่งกันเหมือนทีมไทยในโลกเออ โอ้ดูผมผมส่งผมไม่มอง ส่งส่งตรงไหนไม่ว่างก็ส่งไปเลย นี่ครับตอนตอนแรกเครื่องผมจะไม่แหลกแต่ตอนนี้มันเริ่มแก๊กแก๊กแหลกแหลกแล้ว นี่ผมผมจะไล่ตามจนกว่าทีมผมจะเหนื่อยเนี่ย นี่ครับรับได้ก็ส่งส่งส่งธรรมดาโชว์สเต็ปเทป อื
<laughs>
มนี่ครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วก็ส่งส่งมาอีกส่ง <laughs> เอา ขอโทษครับผมส่งผิด ได้ได้ นี่ครับเป็นไงผมโคตรโคตรอ้าว ไอทีมนี้มันเก่งครับ วันนี้จะเข้าสักลูกไหมครับโอ้โหไม่เข้าครับเหลืออีกอีกสี่วิครับอีกสี่วิอีกสี่วิท่านผู้ชม
อุ้ย
อีกสี่วิครับอีกสี่วิ
โอ้ยเบาๆดิโดม
อีกสามครับ
รำ รำคาญเบาๆ
เดี๋ยวมันจะเข้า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 มันก็จะเข้า
ไม่เข้าไม่เหลือ <laughs>
เอาครับสวยแล้ว มันจะสวยนี่มันเลื่อนแบบนี้ โอ้โหผมแพ้นะครับผมแพ้
เจอดาม
ผมแพ้นะครับผมแพ้โอ้ยไม่ต้องอัดเลยไหมคลิปนี้ อื
ไม่เป็นไรหรอกเล่นใหม่ๆเนาะ
ม
หมดเวลา
อ้าวผมแพ้
จบคลิปจบคลิปจบคลิป
จบคลิปแล้วนะครับถ้าถ้าผมเล่น
จบคลิป